สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับผมนายวิชญ์ ประฏิภาณวัตร
ผมปรินทร เขจรจิตครับ วิดีโอนี้นำเสนอวิชาภาษาอังกฤษอ่าหัวหัวงานก็คือ Video Presentation ครับ
ครับ ผมปรินทร์มาทำข้อ สองห้าเก้า กับ สี่หนึ่งเก้า ครับ เริ่ม สองห้าเก้า ครับ อ่า Aiden, who has always been painfully shy, was worried by the news that he would have to do a presentation in front of his classmates. Aiden คนที่หวาดกลัวขี้อาย ซึ่ง จุดๆ เพราะว่าได้รู้ว่าเขาต้องไปนำเสนอที่หน้าชั้นเรียน ในรูปประโยค เอ่อ จากตัวรูปประโยคผมคิดว่าน่าจะเป็น cause and effect ครับ ผม ผมคิดว่าเป็นเพราะว่ามีคำว่า by the ซึ่งในที่นี้จะแปลว่า เพราะว่า ส่วนในช่องว่างคำนี้เป็นอาการที่ไอเดนแสดงออกมา จากการที่รู้ว่าเขาต้องไปนำเสนอที่หน้าชั้นเรียน เรารู้แล้ว keyword คืออะไร ทีนี้เราจะมาดูคำศัพท์กันครับ หนึ่งในห้านี้ มาดูทีละข้อก่อนแล้วกันครับ dis แปลว่า ไม่ confirmed มาจากคำว่า confirm ซึ่งแปลว่า ไม่ ถ้าแปลให้แปลรวมๆก็คือแปลว่า อ่า ไม่มั่นใจ ไม่ ไม่สบายใจมั้งครับ circumvent คำนี้แปลว่าหลีกเลี่ยง relegated มันผมไม่แน่ใจว่ามีคำแปลตรงๆของไทยไหม แต่ว่าที่ผม search เป็น dictionary ของ Cambridge มันหมายถึงว่า to put someone or something in a lower less important rank in or position คือถ้าแปลแบบเข้าใจง่ายคือทำให้ลดลงหรือทำให้ต่ำลง promulgated อ่า promo promote promote ว่าประกาศ ก็ให้เดาก็คงแปลว่าประกาศใช้ castigated หล่อแบบขึ้นรูปพวกเหล็กพวกของใช้ต้องทำการหลอมเหลวมันนะครับ แล้วก็คำตอบเราจะเป็นข้อ A ครับ ที่แปลว่าที่แปลว่าไม่มั่นใจ discomfited ซึ่งจะไปสอดคล้องกับประโยคที่แปลว่า เอ่อประโยคนี้ครับว่าเขาเป็นคนที่ขี้อาย แล้วก็เขารู้สึกไม่มั่นใจ เพราะว่าเขาต้องไปนำเสนอหน้าชั้นเรียนครับ ข้อ สองห้าเก้า เลยตอบ A ครับ ข้อ สี่หนึ่งเก้า We both know our summer romance was จุดๆ and we would just be memories in each other's minds by the winter.
พวกเรารู้ว่าความโรแมนติกในช่วงซัมเมอร์นั้นจุดๆแล้วพวกเราจะอยู่ในความทรงจำของคู่อีกฝ่ายในช่วงฤดูหนาว keyword ที่ผมคิดว่ามันอยู่ในข้อนี้คือคำว่า and ครับ ซึ่งมันจะเป็นประโยค restatement ครับ มันมีการย้ำอีกครั้งว่าช่วงซัมเมอร์นั้นมันเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาที่เกิดถูกพูดกล่าวถึงอีกครั้ง ทีนี้พอผมไม่ค่อยรู้อะไรมาก ผมเลยจะข้ามไปดูคำศัพท์เลยครับ คำแรกครับ restorative ให้แยกคำออกมาก็จะแปลคำว่า restore ที่หมายถึงทำอีกครั้ง ative ก็ทำให้มันเป็นรูป adverb adjective พวกนี้ครับ ก็แปลรวมๆก็คือบูรณะ tempting ดึงดูด temporal ชั่วคราว understated อ่า มัน มันแปลแปลกๆ ผม ผมไป search มา มันแปลคำว่าพูดน้อยหรือแบบไม่ค่อยพูดครับ indecisive ไม่เด็ดขาด ถ้าจะให้เลือกคำหนึ่งในห้ามาลง ผมก็จะเลือกคำว่า temporal ที่แปลว่าชั่วคราว เพราะว่า มันมีอีกคำหนึ่งในประโยคนี้เขียนว่า memories ถ้าเอามาแปลรวมๆในประโยคว่า พวกเรารู้ว่า summer เอ่อความเตียของ summer นั้นมันเป็นเพียงของแค่ชั่วคราว และเราจะอยู่ในความทรงจำของอีกฝ่ายในช่วงฤดูหนาว มันจะดีกว่าการเอาคำอื่นมาลงแน่นอนครับ ต่อไปก็ให้วิทย์เขาทำข้อของเขาต่อครับ โอเคครับ
Infuse is a small office setting. The office manager found he had to responsible that request no run in a visit of different topic เออประโยคนี้นะครับ ประโยคใจความสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ the request no นี่เหมือนว่าทางเอ่อออฟฟิศนี้ต้องการคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ คือเป็นประโยคบวกนะครับ less กับ relative เป็นประโยคลบนะครับ ก็คือตรงขั้วข้ามกันเลยครับ ก็เลยไม่เอาไม่เอา ก็จะเหลือสามข้อนะครับ อันแรกความหมายมันก็คือทำให้สมบูรณ์นะครับ อันที่สองก็คือต่อกัน อันที่สามคือหลายด้านนะครับ สามข้อนี้นะครับ เออ มัน มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้หมดนะครับ เออ แต่ว่าในประโยคนี้นะครับ responsible แปลว่าหลายด้าน แล้วก็วิรานี่ครับ อันนี้อันนี้นะครับ วิราวิริตี้แปลว่าหลายด้านเหมือนกันครับ ข้อนี้จึงตอบ D นะครับ มีโอกาสเป็นได้เป็นไปได้มากที่สุดนะครับ The government was hunt by a group of จุดๆ lobby and other hoping to gain favor with her administration โอเคนะครับ เริ่มมาแล้วก็ดูประโยคก่อนนะครับ รัฐบาลถูกแล้วนะนี่นี่นี่ group of lobby hunt นะครับ เป็นเกี่ยวกับการไล่ล่ามันเป็นกริยาที่เกี่ยวกับด้านลบนะครับ and other hoping to gain favor with her administration ก็คือความโปรดปรานของความโปรดเรื่องความโปรดปรานนะครับ ไอ้มาดู choice นะครับ ข้อ E นะครับ เออ มันเป็นข้อ E ก็คือแซคคารินนะครับแซคคารินก็คือ ชื่อสารไม่ไอ้ hoping to gain favor ไม่ได้เกี่ยวข้องกับชื่อสารนะครับ ก็เลยข้อนี้ตัดทิ้งไปก่อนนะครับ hunt นะครับ เป็นกริยาที่ติดลบ กริยาที่ติดลบก็คือมันมีก็คือด้านไม่ดีไหมครับ อันนี้ก็คือด้านดี ด้านดีก็คือบวกกับบวก ก็ตัดทิ้งครับสองข้อนี้ เหลือข้อ A กับ D ก็เหลือ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วนะครับ ข้อนี้ก็คือความหมายก็คือฝ่าย favoring ก็คือการเลียแข้ง การเลียแข้งการเลียขานะครับ Hoping to give ก็คือคล้ายๆกับการเลียแข้งเลียขา ข้อนี้จึงตอบ D นะครับ